เอ วันนี้เราสอนเกี่ยวกับหน่วยอะไรนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูฟ้าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในหน่วยอาชีพน่ารู้นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็ได้รู้จักอาชีพต่างๆ สถานที่ต่างๆ และการแต่งกายไปแล้วใช่ไหมคะ จากคุณครูแพรและคุณครูโบใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือในการประกอบอาชีพกันค่ะ เด็กๆไปดูกันนะคะว่าแต่ละอาชีพมีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สาระสำคัญนะคะ อย่างเช่นเคยค่ะเด็กๆ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนค่ะ ครูฟ้ามีเพลงเกี่ยวกับแมงมุมนะคะ และท่าทางประกอบมาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปร้องเพลงและไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เพลงที่ครูฟ้านำมาฝากเด็กๆนะคะ มีชื่อว่าแมงมุมลายตัวนั้นค่ะเด็กๆ เด็กๆบางคนอาจจะเคยได้ยินจาก YouTube นะคะ เพราะเพลงนี้อยู่ใน YouTube ก็มีนะคะเด็กๆ แต่วันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆร้องและทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ครูฟ้าจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะเด็กๆ แล้วรอบที่สองนะคะ ให้เด็กๆร้องตามคุณครูฟ้านะคะ เพลงแมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว เด็กๆก็ร้องได้ไหมคะ อ่า เด็กๆก็ร้องตามคุณครูนะคะรอบนี้ เพลงแมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว ร้องได้ไหมคะเด็กๆรอบที่สามนะคะรอบนี้คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆทำท่าประกอบเพลงค่ะ เด็กๆทำมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ กางออกนะคะเด็กๆให้นิ้วโป้งนะคะนิ้วหัวแม่มือนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ มาแตะจรดกันนะคะแบบนี้ค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆแบบนี้เลย แล้วเราจะทำท่าแมงมุมนะคะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน ทำแบบนี้นะคะเด็กๆเหลือทนถึงเหลือทนนะคะ วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา ให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะไหลหล่นจากบนหลังคานะคะ พระอาทิตย์ส่องแสงทำแบบนี้ค่ะเด็กๆพระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะเด็กๆเช่นเคยค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แบบนี้เลย มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาวทำตาลุกวาวทำแบบนี้นะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาไปทำพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ ต่อไปเราจะไปดูสาระความรู้ในเรื่องเครื่องมือในการประกอบอาชีพกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ เครื่องมือในการประกอบอาชีพแรกนะคะก็คืออาชีพ ครูนั่นเองค่ะเด็กๆคุณครู มีเครื่องมืออะไรบ้างนะ เด็กๆช่วยคุณครูฟ้าคิดหน่อยสิคะ นี่เลยใช่ไหมคะเด็กๆ เครื่องมือของคุณครูก็จะมีกระดานแล้วก็ชอล์กใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันของเรานะคะ บางโรงเรียนนะคะ เขาจะใช้กระดานไว้บอร์ดและปากกาไว้บอร์ดแล้วค่ะเด็กๆ จะไม่ใช้กระดานแล้วก็ชอล์กแล้วนะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆของคุณครูก็จะมี หนังสือ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำสื่อ และประกอบการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้นั่นเองค่ะ เครื่องมือในการประกอบอาชีพต่อมานะคะ นั่นก็คืออาชีพคุณหมอค่ะเด็กๆ เครื่องมือของคุณหมอมี เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจคนไข้ เช่น หูฟัง เข็มฉีดยา แล้วก็ยานั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ต่อไปอาชีพ พยาบาลค่ะเด็กๆ พยาบาล เครื่องมือของพยาบาลก็จะมี ประหลอดวัดไข้ เข็มฉีดยา แล้วก็ยารักษาโรคต่างๆค่ะ อาชีพนี้คืออาชีพ ทหารค่ะเด็กๆ ทหารมี ปืน วิทยุสื่อสารสำหรับติดต่อในระยะไกลค่ะ คุณตำรวจมี ปืน กุญแจมือไว้จับผู้ร้าย แล้วก็มีนกหวีดด้วยนะคะ เครื่องมือของวิศวกร มี แบบแปลนตึกบ้าน ตลับเมตรใช้วัดขนาด เครื่องคิดเลขไว้คิดคำนวณ คอมพิวเตอร์ไว้ทำงาน และหมวกไว้ป้องกันอันตรายที่จะตกหล่นใส่ศีรษะของเราด้วยค่ะ อาชีพชาวนา มี เคียวเกี่ยวข้าว หมวกไว้ใส่สำหรับกันแดด เครื่องจักรต่างๆ เช่น รถไถ รถเกี่ยวข้าว เป็นต้นค่ะ เชฟ หรือพ่อครัวนะคะเด็กๆ มีอุปกรณ์ในการประกอบอาหารค่ะ เช่น กระทะ หม้อ ตะหลิว และเครื่องปรุงต่างๆค่ะเด็กๆ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า มีสิ่งของต่างๆที่นำมาขายให้กับเรา มีตาชั่งและเครื่องคิดเลขไว้คิดราคาสินค้าด้วยค่ะ ส่วนอาชีพสุดท้ายนะคะเด็กๆนั่นก็คืออาชีพ พี่ไปรษณีย์นั่นเองค่ะ หรือบุรุษไปรษณีย์นะคะเด็กๆ ก็จะมี กล่องพัสดุ จดหมาย หรือสิ่งของต่างๆที่เราส่งหากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แต่ละอาชีพก็มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ทุกๆอาชีพนะคะเด็กๆ ก็มีความสำคัญเหมือนๆกันค่ะ ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆ ไปเป็นพ่อครัวแม่ครัวตัวน้อยกันค่ะ โดยวันนี้เราจะประดิษฐ์หมวกเชฟกันค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ห้าแผ่นนะคะเด็กๆ แม็กเย็บกระดาษ ถ้าเราไม่มีแม็กเย็บกระดาษนะคะ เราสามารถใช้สกอตเทปหรือกาวก็ได้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เรามาไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ พับกระดาษ เอ สี่ ลงมาให้เท่ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้แม็กเย็บกระดาษนะคะ เย็บที่มุมทั้งสองด้านเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนใดไม่มีแม็กเย็บกระดาษนะคะ เราสามารถใช้สกอตเทปหรือกาวแทนก็ได้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสามแผ่นเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเด็กๆ เราจะใช้กรรไกรตัดแบ่งเป็นเส้นๆค่ะ แต่เราจะไม่ตัดจนสุดปลายนะคะ เว้นปลายเอาไว้ เพื่อประกอบติดเป็นฐานหมวกค่ะ ขั้นตอนนี้อาจอันตรายได้นะคะเด็กๆ อาจจะให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยตัดก็ได้นะคะ ตัดแบบนี้ทั้งสามแผ่นเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราตัดครบทั้งสามแผ่นแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะไปทำฐานหมวกกันนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งกระดาษเป็นทางยาวแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นกางกระดาษออกนะคะ แล้วพับครึ่งอีกครั้งค่ะเด็กๆ โดยพับให้ปลายชิดตรงกลางของรอยพับแรกนะคะเด็กๆทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ พับลงมาเพื่อเก็บรอยกระดาษค่ะเด็กๆ ไม่ให้กระดาษนั้นนะคะ บาดผิวของเรานั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองแผ่นเลยนะคะเด็กๆ เราก็จะได้สองชิ้นนะคะ สองชิ้นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะ มาประกอบกันค่ะ โดยเรานำมาใส่แบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้แม็กเย็บกระดาษนะคะ เย็บลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสามชิ้นเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำ ดันลงไปนะคะให้ชนกับฐานนะคะเด็กๆ หมวกของเราจะได้เท่าๆกันนะคะ เราจะใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บรอยต่อนะคะเด็กๆ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาวัดรอบศีรษะของเราก่อนนะคะ ว่ารอบศีรษะของเราเล็กหรือใหญ่ จากนั้นนะคะ ก็จะนำมาเย็บติดกันแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆอาจจะใช้สกอตเทปนะคะ ปิดรอยลูกแม็กเพื่อไม่ให้บาดผิวของเราก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะตกแต่งหมวกเชฟด้วยการวาดรูปและนำมาติดแบบคุณครูฟ้าก็ได้นะคะ แค่นี้หมวกเชฟของเราก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกับหมวกเชฟของตนเอง ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชื่นชมกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูฟ้ามีใบงานมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นใบงานเกี่ยวกับอาชีพนั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนตามรอยปะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดใบงานหน่วยอาชีพนะคะเด็กๆ หน้านี้เลยค่ะ เป็นเล่มแบบนี้นะคะที่คุณครูแจกให้เด็กๆไปแล้ว หน้าแรกเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อาชีพแรก ทหาร เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ทหาร ตำรวจ ตำรวจ คุณครู คุณครู พยาบาล พยาบาล เด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนตามรอยปะกันด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ